นึกออกปะ
เหลือสิบนาทีนะคะ
ก็เลยจะแย่นิดนึง
เหลือสิบนาที
เพราะว่ากินมานานกลัวกลัวไตไม่ดี
กับของในตะกร้าที่ร้อยห้าสิบอันเท่านั้น
ไปอย่างเร็ว
อุ้ยแม่
ไปอย่างเร็ว งานทำอะไรอ่ะ
ทำไมอะ
เท่าไหร่นะ
ตัวที่มือฝุ่น
ร้อยห้าสิบ
เร็วมาก
จริง
นี่ขนาดเขาจำกัดออเดอร์นะ ถ้าไม่จำกัดออเดอร์จะขนาดไหน
จริง
กดได้เลยใครกดได้อันสองอันหรือกดทำรายการได้หลายรอบกดเลยนะคุ้มมากจริง
เราใช้กี่เครื่องกดกันเนี่ยแม่
เดี๋ยวมาลูกมา
คนผิวคล้ำใช้ห้าเจ็ดเจ็ดตะกร้าสองครับ
พี่ชายฉันหนาวอ่ะ อยู่ดีก็หนาวอ่ะ
ท่านพี่
ฮอร์โมนผิดปกติ
ถ้าหนาว
จริงๆผิดปกติแล้วนะ หนาวอีกแล้วเมื่อกี้ยังร้อนอยู่เลยนึกออกปะ ทำไมอ่ะ ทำไมพี่พีท
พักก่อนนะครับ
กดก็ฟังอาการ
หลับได้เลยอ่ะ
ทุกคนเหลืออีกแค่
อาการหนักอีกแล้ว
เก้าสิบหกนะครับกับเก้านาทีสุดท้าย
หดทัวร์เลยรอบนี้เอาอีกแล้ว สภาพ
ใครจะกดกดได้เลยครีมกันแดด
เหมือนยาเหมือนยาทำพิษอะ กันแดดสี่บาทถูกมากใช่ถึงมีค่าจัดส่งก็ยังราคาดีมากอยู่ดีเพราะว่าอันเนี้ยถ้าเกิดราคาเต็มน่ะสิบกรัมอะมันก็อยู่ที่เก้าสิบบาทแต่อันเนี้ยต่อให้พี่กดมาได้สามสิบห้าได้สี่สิบกว่ามันก็ราคาหายไปครึ่งหนึ่งอยู่ดี
อืมถูกต้อง
หนูลองหารมาแล้ว
หกสิบสองอันสุดท้าย
ฮะ
เหลือหกสิบสองอัน
โห เนาะเขาไปเอาเขาไปเอา
ผมคิดว่าเขาใช้หลายอันคือมันน่าจะกดได้หลายอันแต่ว่ามันต้องกดแล้วจ่ายตังค์กดแล้วจ่ายตังค์
เออเขาไปเอา account มาจากไหน อ่า สุดยอด นักช็อปของเรานี่คือเขามีความเชี่ยวชาญชำนาญสุด
ก็คุ้ม
จริงๆ
ยอด
กว่า
บางคนกดไปห้าอันนี้ได้หลอดใหญ่แล้วนะ
หน้ามันรูขุมขนว่าใช้ตัวไหนดีคะพี่พีท
จริงๆมันควรมาร์กหน้าด้วยมาร์กโคลนครับอยู่ตะกร้าที่ อยู่ตะกร้าที่สิบห้านะครับ flash sale อยู่ด้วยเหลือแปดนาที
ก่อนลงงานก็ต้องพูดนี่นะโทนเนอร์
ใช่
เรายังขาดโทนเนอร์
ได้ครับ
จริงๆ
ไม่มี
โอ้โห
ฮะ
แดดขายหมดแล้ว
หมดแล้ว
กดสองรอบปลายทางได้ค่ะหนึ่งครั้งละหนึ่งหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
กดได้ครั้งละหนึ่งหลอดถูกต้องครับ ถ้ากดได้ครั้งละยี่สิบหลอดแป๊บเดียวหมดเท่านั้นนะ
หนูว่าแบบ ห้าวิ ห้าวิไม่ได้หมดนะ กดใส่ตะกร้า อืม ผัดเซลล์ผิว
นี่ยังทยอยจ่ายตังค์อยู่เลยนะเนี่ย
เกือบตาไม่ปิดแล้ว ทุกคน
ทุกคนเราจะอยู่กันอีกสักพักเนาะ เราตะกร้ายังนับถอยหลังแต่มันไม่มีขายแล้วป่ะ
มันหมดแล้วไงไปต่อไหม
โอ้ ใช่ อันนี้
ยังกดได้
นี่เป็นสินค้าใหม่
ทุกคน ใครจะกดกันแดดนะเอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอาทำไมไม่กดได้ อ๋อหมดแล้วจริงด้วยมา แป้งอื่น
ตัวโทนเนอร์พี่พีทเขาบอกว่าอันเนี้ยเหมาะ
ยังไงคะ
แบ
สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของสิว
แบมานี่เร็ว
แต่ว่ายังเป็นผิวบอบบาง แล้วก็คนที่เป็นมีปัญหาหน้ามัน เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีตัวผสมน่ะ
ตัวนี้ค่ะพี่
ก็คือตัวของ
สองอันนี้
เอ เอช เอ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี เอชเออีกสองเปอร์เซ็นต์
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
นะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็น low pH ด้วย แล้วก็จะมีตัว ceramide อยู่ทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันนะ ห้า ชนิดอยู่ในนี้ อืม ก็คือมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆของเรา พวกปัญหาที่เกิดจากสิว หรือว่าแบบว่าความมันบนผิวอะไรเงี้ยเขาจะช่วยแล้วก็ฟื้นฟูพวกรอยแบบรอยสิวต่างๆอะไรเงี้ย ก็เพราะว่าเรามันผลัดเซลล์ผิวมันก็ต้องแบบว่า เอาพวกรอยเก่าๆที่มันอยู่บนผิวหน้าเราออกไปด้วยเนาะอันนี้ แล้วก็มี ceramide อยู่ห้าอย่างด้วยกัน ก็คือจะช่วยเรื่องของการเติมแล้วเก็บกักความชุ่มชื้น รอดอะ
ได้อะไร
รอดนะ อันนี้ก็คือเป็นตัวใหม่ของเขาสำหรับใครที่อยากได้โทนเนอร์เอาไปใช้ก็คือแม่สามารถกดนี้ไปได้เลยอย่างที่บอกว่ามันมี พี เอช เอ กับ เอ เอช เอ นะคะ มันจะผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆนะ เพราะฉะนั้นคนท้องไม่สามารถใช้ได้อยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ตัวโฟมล้างหน้าเมื่อกี้ให้พี่จุ๋มลองแล้วดีมากๆ ตัวนี้เขาบอกว่ามี ceramide ทั้งหมดห้าอย่างด้วยกันเนอะ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้มี เอ่อ พี เอช เขาต่ำเนาะ สำหรับตัวนี้แล้วก็จะช่วยเรื่องของการคุมมันแล้วก็กำจัดสิวด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เหมาะกับคนผิวบอบบางแพ้ง่าย คนผิวมันหรือว่าคนเป็นสิวก็สามารถใช้ตัวโฟมล้างหน้าของเขาได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับตัวนี้
อืม
Oil Control นี่เขาเขียนไว้เลย Oil Control แล้วเป็น Moisture ในตัวด้วยนะคะ ค่ะ
หัวร้อน
นี่
อ่า
อ่ะ อันนี้ก็คือตัวใหม่เขาทั้งคู่เขาเป็นของใหม่ของเขา
ทั้งทั้ง เขาได้
แต่เมื่อกี้พี่จุ๋มลองใช้นี่แล้วนางชอบ
เร็วอย่า
แต่แต่ราคาที่เห็นก็คือได้
ชอบอันนี้
ได้สองชิ้น
อ่าถูกต้องค่ะ
มันแก้วหยุด
ถูก มี ceramide ห้าอย่างเหมือนกัน
ไม่เอาลูก
คือทุกตัวของ
แก้วหยุด
Papa Phil ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเป็น ceramide เน้นว่าพี่ใช้สินค้าของเขาแล้วสุดท้ายผิวหน้าพี่ต้องแข็งแรงขึ้น
มันแก้ว
เขาเหมือนแบบพยายามให้เราเสริมเกราะป้องกันผิวเราไป
อ่า
เราน่าจะกินของมัน
เรื่อยๆตลอดนึกออกปะบางคนก็จะว่าอ่านี้เป็นแค่ไฮยาเน้นความชุ่มชื้น
มันเหมือนกัน
แต่ว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าในแบรนด์อะถ้าสังเกตเห็นเขาจะเน้นแบบ ceramide เยอะมากแบบเน้นแบบ
ไม่มันแปดสิบแต่ว่ามันมีแปดสิบกับเก้า ซึ่งก็แปดสิบ
ให้มันเกราะป้องกันให้ผิวเรามีความแข็งแรงขึ้นพอผิวแข็งแรงขึ้นพี่ก็จะไม่ค่อยเป็นสิวไม่ค่อยเป็นแบบไม่ค่อยเป็นอะไรหน้าก็จะไม่ค่อยมันไม่ค่อยอะไรอย่างงี้เนาะ
แต่คนละราคา
อืม
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาเน้นแบรนด์เขาเน้น กับ
เนี่ยเขาไปปรับพี่ปู่มาเขาทำสูตรมาใหม่
ใช่ใช่คืออย่างปกติตอนแรกอย่างตัวเนี้ยค่ะเป็นสาม
อีครีม ผมนั้นอ่ะ
หนูเคยล้างอันเก่าอันนี้อันใหม่ใช่ไหม
เจ็ดเจ็ด
อันนี้ใหม่
ใช่เป็นสามเจ็ดเจ็ดเขาก็ไปปรับมาเป็นห้าเจ็ดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะแบบ
อ่า
เพิ่มอะไรใหม่ๆอ่าถูกต้อง
พัฒนา
แก้ว
แต่อย่างที่หนูบอกว่าอันเนี้ยมันจะช่วยเรื่องของผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆเหมาะสำหรับช่วงที่
หยุด
ช่วงที่เรามีรอยสิวช่วงที่รู้สึกว่าหน้าแบบไปเจอมลภาวะมาแล้วอยากผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆเพราะว่าอย่างที่บอกเขามีทั้ง พี เอช เอ แล้วก็ เอ เอช เอ แต่ว่าเขาจะเป็นค่า พี เอช ที่ต่ำอยู่เพราะฉะนั้นคนแพ้ง่ายก็เลยสามารถใช้ได้นะคะ นี่หนูรู้สึกว่าเล็บมันยาวเกินแล้วเราพลุงพลังหมด อะไรก็ไม่รู้ เวอร์มากโบเบอร์โบระบายลายดอก
มาถึงเล็บอ่ะ
ถูก
เริ่มมาถึงเล็บแล้วผลไม้อะไรดอก
ดอกก็มาโบก็มาเพชรก็มา
เออ ครบ
ขาดระบายนะคะคุณน่ะ มีโฟมล้างหน้าไหมนี่ไงตัวนี้คือโฟมล้างหน้าซึ่งตัวนี้ฟองเขาไม่ค่อยมีนะคะไม่มีฟองเลยดีกว่าเนาะจะเป็นแบบเนื้อออกทางแนวน้ำนม
ใช่ ใช่
ใช่ตัวสีฟ้าเป็นโฟมล้างจะเป็นตัวล้างหน้าเขาค่ะอย่างที่หนูบอกว่าตัวนี้มีทั้งเซรามายผสมอยู่ด้วยแล้วก็เขาจะเน้นเรื่องของแบบคนแบบเป็นสิวคนหน้ามันอะไรเงี้ยสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้
มันที่ที่ไม่นมค่ะ แก้ว
ก็จะมีสารสกัดเพิ่มเติมอีก
มา เรามาเซตนี้ดีกว่าเซตครบครบทุกอย่าง
เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไร
สมัยก่อนมีแว่นแบบนี้แล้วหรอ
ใช่
ฮะ
แว่นมีตั้งแต่ สมัยไหนไม่รู้ที่เป็นแว่นอย่างนี้แหละ
ปวดหัวพี่เบส
เป็นแว่นขาเหล็ก ก็จะดูแลน้องหญิงเอง
ดีก่อน
หน้าหน้าหนูไทยไหม
ให้เรียก ให้เรียกหมอตำแยมาไหม
หน้าหนูไทยบ้างไหม
ฮะ
หน้าหนูไทยบ้างไหม
ไม่ไทยเอาไทยกี่โมง
หน่อยอ่ะ ทำไมอ่ะ
ทุกตัวไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์ใช่ครับ
พี่ปูหน้าหนูวันนี้หนูแต่งชุดไทยหน้าหนูไม่ไทยเลยเหรอ
ใช่
แอบเมคอัพบอกให้แต่งหน้าไทย
ตะกร้าเก้าไม่มีเติมแล้วนะครับหมดไปแล้ว เดี๋ยวกำลังจะให้ดูตะกร้านี้ตะกร้านี้ก็ราคาดีมากในไลฟ์เรา
นี่หนีจนเจ็บหูหูแดงวะเนี่ย
ทุกคน
พี่
อีเซตเนี้ย
แดงปะ
แดง ทุกคนเซตเนี้ย
ลองติดได้ไหม
ใช่ อ๋อย
อะไรก็ติดก็ติดปกติอ่ะโอ๊ย ผู้ชายอะเนาะเจ็บอ่ะ ออกมาโอ๊ยเจ็บหูแล้วว่ะ
ก็ออกนะ
อ๋อเจ็บเจ็บ
ทำไมเป็นเรื่องปกติ
พี่ปูขอห้าเจ็ดเจ็ดหน่อย
โอ๊ยเจ็บ
ได้
ทุกคนเมื่อกี้คนซื้ออ่ะคืออย่างนี้ตะกร้าห้าเจ็ด้เจ็ดอ่ะของคนอื่นอ่ะคู่เนี้ยปกติขวดเนี้ยตอนลดอ่ะสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเนาะอันนี้ก็สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
โอ
รวมกันอ่ะที่ทุกคน
มันอยู่ในขวด
ที่ทุกคนเห็นน่ะ ที่ทุกคนเห็นน่ะจะได้เซรั่มตัวนี้กับตัวเนี้ยคู่กันไปอ่ะ ก็ห้าร้อยละตีไปห้าร้อย แต่โปรเนี้ยดีมากไม่รู้เอามาจากไหน ได้อันนี้ไปอีกหนึ่งขวด อันนี้คืออะไรอันเนี้ย
พี่เก่ง
คือเอาเอาไปช่วยครบครบเรื่องเนาะ
ถามพี่แอมหน่อยเร็ว
อันนี้เป็นเรื่องคนอันนี้เป็นโคนมาร์กหน้าเรื่องรูขุมขน
ได้หรือยัง
ที่ไม่แบบไม่ละเอียดรูขุมขนใหญ่อะพวกนี้มันจะทำให้หน้าละเอียดขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องสิวเรื่องสิ่งสกปรกที่อุดตันในรูขุมขนได้อันนี้ไปด้วยนะ และ ขอสเปรย์กันแดดนะครับ และได้สเปรย์กันแดดอย่างเงี้ยอีกหนึ่งกระปุก
โหตัวนี้เนื้อละเอียดมาก
อุ้ย
ปากตะกร้ายี่แปดขึ้นมาอันนี้ถูกมากทุกคนได้ไปทั้งหมดสี่ชิ้นในในราคาที่เหมือนกับอันเนี้ยสองชิ้นแล้วเพิ่มอีกยี่สิบบาทอ่ะ
โอ้ นี่เราได้ นี่นะ นี่นะ
ทุกคนตะกร้านี่คุ้มมาก อันนี้เป็นสเปรย์กันแดดที่เป็นสเปรย์เลยนะ อันนี้ดีมาก
นะเหมือนตะกร้านี้มี มีของ
มา ปักขึ้นมาแล้ว
เท่าไหร่ เท่าไหร่
ไม่ใช่ตะกร้านี้ เดี๋ยวนะ ปักแล้วปักแล้ว
ยี่แปด
โอเค ตะกร้านี้
เท่าไหร่
ห้าร้อยยี่สิบบาท
ห้าร้อยยี่สิบหารกี่ชิ้น
โอ้ my god
สี่ชิ้น
ร้อยสามสิบบาท
ตกชิ้นละร้อยสามสิบบาท
โอ้โห
ไม่มีตะกร้าไหนคุ้มเท่าตะกร้านี้แหละ
แล้วมีของแถมอะไรอีกปะเนี่ย
นี่เนี่ยเดี๋ยวที่เปิดดูให้
อันนี้โคนโคนมาร์กหน้าเนี่ย
ไม่มี
แป๊บนึงนะ
โคนละเอียดมาก อันนี้ช่วยเรื่องหน้ามันกับเรื่องสิวเรื่องรูขุมขนจริงๆเนาะ อันนี้ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำกระดำกระด่าง
โหมาก
อันนี้ใช้กันแดด โอ้นี่ถูกมาก ห้าร้อยยี่สิบบาทได้สี่ชิ้นอันนี้ก็ถูกสุดเหมือนกัน
แป๊บนึงนะคะพี่ไป
ถูกมากอันเนี้ย ใครจะกด กดได้เลย
อ๋ออันนี้ไม่มี
สี่ชิ้นนี้ในราคาแค่ห้าร้อยยี่สิบบาท
ได้สเปรย์กันแดดขวดใหญ่แบบนี้แล้วหัวเขาละเอียดด้วยนะ เอ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ โบ นะคะขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะส่วนตัวนี้ก็สามสิบมิลลิลิตร นะตัวนี้จะมีตัวเรตินอลผสมอยู่ด้วยคนที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องรอยดำเรื่องจุดดำต่างๆเอาไปใช้ได้อันนี้ใช้เฉพาะกลางคืนส่วนคนนี้เหมือนกันแต่ว่าสามารถใช้ได้ทั้งเช้าเย็นนะคะจุดดำฝ้ากระนะคะรอยสิวรอยหรือว่าเป็นสิวสามารถใช้ได้และตัวนี้คือตัวที่สำหรับไว้มาร์กหน้าอาทิตย์หนึ่งใช้ สองถึงสาม ครั้งก็พอใช้คุมมันรอยแดงสิวและเน้นเรื่องของความที่ใครมีปัญหาเรื่องของความมันบนใบหน้า
แต่มันได้ราคา
เดี๋ยวนะ พูดต่อเลยค่ะ
จบแล้ว
ฮะ
จบแล้วอ่ะ
ทุกคน
มันแต่ว่ามันจะได้ราคา สองเจ็ดเก้า
อ่าอ่าผมเข้าใจ
หักแล้วไม่ใช่
ให้พูดต่อมันจบแล้วหนูอธิบายครบสี่ตัวแล้วอ่ะ
จ้า
แม่สงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมหนูตอบต่อ
ทุกคน ทุกคนอย่างนี้ครับ จะบอกว่า
พี่พี
อ๋อ จะบอกว่าอย่างนี้ครับ ไอ้เซตเนี้ย ถ้าใครใช้ห้าเจ็ดเจ็ดประจำจะรู้ว่าราคาเนี้ยห้าร้อยยี่สิบบาทอ่ะ ยังซื้อสองตัวนี้คู่กันไม่ค่อยจะได้เลย ถ้าไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นอ่ะ แต่วันนี้ห้าร้อยยี่สิบบาท ทุกคนได้หนึ่ง สอง สาม และสี่อ่ะ กดเถอะ จริงๆนั่งใกล้ชิดได้ ได้มา ชิดยังครับ ชิดมา ที่ทำฟันขาวใช้ดีเนาะ ใช่ ขอบคุณครับคุณแคท ขอบคุณนะครับเมื่อวานที่ไม่อยู่ด้วยทำหน้าเป็นไง อ๋อไม่อยู่ด้วยทำหน้ายิ้มเลยเหรอ แล้วถ้าอยู่ด้วยล่ะ
เขาก็นอนแหกขายาวเลย
แล้วถ้าแล้วถ้าอยู่ด้วย
ตัวเบียดเบียดพี่พีแย่งผ้าห่ม
ไม่แล้วทำหน้าไงทำหน้าไงถ้าอยู่ด้วย แล้วถ้าไม่อยู่ด้วย อ่ะงั้นไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
ก็ไม่อยู่ด้วยไง
ไม่ต้องไปหรอกลำบากขับรถไกล
อยากให้อยู่ด้วยไหม
อยู่ก่อน
ก็อยากให้อยู่ด้วยใช่ไหม
พรุ่งนี้ค่อยไป
วันนี้เจ้ามาที่เรือนข้า
มันมืดแล้ว นี่บ้านฉัน
วันนี้เจ้ามาที่เรือนข้า
อยู่จ้า
เวลาสองยาม
ยามวิการ
ถ้าจะดับเรียบร้อย
พูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อย แต่บอกให้พูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อย ใช้ดีมากเลยค่ะไม่เป็นคราบเลย
ทีทีพอดีนะ
ทุกคนเซตนี้คุ้มจริงนะขายไปแล้วสิบเซต
เข้าใจแล้วทำไมชีวิตนี้ไม่เคยได้เล่นหนังจากวงวง
ทำไมคะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เล่นหนังแบบว่าย้อนยุค ก็ดูหน้ามันไปกับเขาไม่ได้หรือว่าทาตัวเข้ม
ใช่มันต้องทาตัวเข้ม ด้วยหนึ่งสองด้วยความที่หน้าหนูไม่ได้ออกแบบ
ตาปะ
ไทยไทยจ๋า
นี่ก็ทาเข้มมากนี่ไม่จ่าไม่ไทยเลยเหรอ
ทุกทุกคน
ไม่นะ
จะบอกว่าเซตเนี้ยคุ้มสุดๆนะใครจะกดกดเลยเราจะอยู่กันอีกไม่นานนะครับ
เขาอยากจะไทยให้ได้เลย อ่ะเก็บขึ้นมาไทยยัง
ถ้าเก็บแบบ รวบขึ้นไปหมดอ่ะอันนี้ดูไทยกว่าที่ปล่อยเมื่อกี้
สเปรย์กันแดดนี้ใช้ได้กับตัวและหน้าเลยนะ
อันนี้เป็นแบบนักท่องเที่ยวก่อนแล้วกันไม่เป็นไร
จริงๆครับ ไทยดมกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าตัวแทนเลยช่วงนี้ตะกร้าหลักปิวไปแล้วครับ
ตัวแทนยังไว้อยู่เลยเมื่อกี้ไม่เห็น
พูดแบบดูต่อแต่
หน้าผมไทยไหม
ไทย
ไทยเหรอ
พี่พีทคิวบอกว่าให้อวดพี่พีทในเฟซ อุ้ยอวดอวดพี่พีท คิวแต่งให้ไง
อ๋อ
อวดในไลฟ์ค่ะ
อร่อยมันดูเข้ม
อวดพี่พีทค่ะอวดในไลฟ์ค่ะ
อ่ะอวดเลยค่ะ ทุกคนครับ
ต้องให้อวดในไลฟ์ด้วยนะ
ไทยดมซื้อที่ไหนไทยดมซื้อที่นี่ครับ ซื้อกับคนเสื้อม่วงนะครับ
ตะกร้าตะกร้าไม่มีขายแล้ว
แม่ค้าไทยดม
คิวเห็นยังอันนี้คิวแต่งนะคะ ไอคิวแต่งให้นะคะ
ครีมใช้ดี confirm ขอบคุณครับ เซตนี้ได้สเปรย์กันแดด ห้าเจ็ดเจ็ดทั้งตัวเซรั่มและตัว moisture รวมถึงได้โคลนมาร์กหน้าด้วย
คิวที่ชื่อตอนนี้เป็นหยุ่มแบนนะคะเสื้อขายหมดแล้วขอกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ
วิอะไรตก
มีอีกไหมคิว ใช่ค่ะ
อะไรหรอ
พี่แอมส่งให้ใช่ไหมคิว มีรูปไหนอีก ยังไง
มาทุกคนเราไปอะไรต่อดีมาเดี๋ยวเราไปตะกร้าต่อไป เจ้าชอบค่าใส่แว่นดีมาก
เป็นอะไรก็ได้
ยังไงหรือ
ไม่รู้ปวดหัวพี่เพชร
โอเค
เบอร์เบอร์หรอ
อัมพิกาเกาะกายสิทธิ์
แรงวิธีทั่วทั้งแต่ทีละมือไกล
แล้วไงต่อ
ไม่รู้ ปวดหัว
แล้วตอนใส่เกาะแล้วทำท่าแปลงร่างทำไม
ไม่ทำ
บอกไปสิ คิดนาน
ออกไปโอ้ยพิชิตมาร
ใช่ไหม
อย่าฮาวแคนดี้
ยา เฮ้ยแม่
เห่าใครอ่ะ
เอาอะไรนะข้าวของปะ
มามามาเราไปต่อให้ทุกคนทุกคน
หยุดหยุด คันนี้ คันนี้
หืม
ผมหาหมอให้แล้วครับแม่ <laughs> เอางี้เอางี้ มองตา
แม่มีของกินไหมของใช้สั่งหมดแล้วค่ะ
รอรวมแบรนด์เลยนะครับ
สามเอ็ดอะค่ะ
มีเหรอ
มีค่ะ
มีมวยไหมคะ
มา หมอยเหรอมีสิ
เป็นตะกร้าเดี่ยวปะ
เป็นตะกร้าเดี่ยวและ
ราคาดีเหมือนกันยังมุงอยู่ปะ
ไม่แต่เชียร์ให้ซื้อตะกร้าคู่ราคามันดีมากอะแต่
เผื่อเขาไม่ใช้นี่ไงเผื่อเขาไม่ใช้เรตินอลไงบางคนก็ไม่ใช้อ่ะ
มาปากตะกร้าสามครับตะกร้าสามนี่ราคาดีมากนะ
อืม
ตัวนี้ เดี่ยวร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้น ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
ไม่หนูหนาวใช่ปะ
โอ้
อืม
หนูร้อนอีกแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ ไม่ร้อน
ไม่ปกติปะ
ใช่
เชื่ออย่างพี่พีจับคอหนู
ฮอร์โมนไง
หนูเหงื่อแตกอีกแล้ว
ฮอร์โมนอะ
อืม
ฮอร์โมนหนูอาจ
เชื่อยัง
ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทตัว
ฮอร์โมน
คุณหนูไม่ปกติ
นี้ ตัวนี้เป็น hyaluronic acid กับ ceramide นะครับ
หนูตัวเนี่ยหนูร้อนอีกแล้ว
อย่างที่บอกอะว่าตัวเนี้ยมี ceramide ห้าชนิด มี cica ด้วยคือใบบัวบกและรวมถึงคอลลา
หนูบอก
มันหลุดหลุด
เจนเนาะ ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเป็นหลักเลยก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น
ติดติดหรอคะพี่
ไม่มีคุณครูขายไปหรอ
ร้อนมากเหงื่อแตกว่ะอีกแล้ว
อืม จริง
ร้อนหนาวหนาว
กดได้ครับ กดได้อย่างที่บอกว่าราคาดีมาก ตัวนี้นะร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
หิวเหรอจ๊ะ อดทนทำไมจ๊ะกลางวันอ่ะ
คืนเนี้ยต่อให้พี่หิวพี่ก็มีไอเนี่ย อกไก่
หนูบอกว่าต่อต่อให้คืนนี้พี่หิวพี่ก็จะไม่กิน
อ๋อ อดทนเนาะ
อันนี้ของพี่พีชอ๋อมันมาไอเนี่ย
ลองอดทนดู
อ้าว
ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่ามีโอกาสลองอดทนดู ไม่ออกไปงานไหนค่ะหนูตั้งใจใส่ชุดไทยมาไลฟ์บ้าง
อะไรนะ
พอเขารณรงค์ให้ใส่ชุดไทยก็เลยรู้สึกว่า
พี่พี ยำมาม่าร้อน
นี่แหละโอกาสในการที่จะ
ขอบคุณครับ
ๆเอาเลยย่า
ได้ใส่ชุดไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เราไม่อร่อย กินกันนะ
เมื่อวานวันหยุดใช่ไหมหนูก็เลย ออกไปซื้อชุดไทยมาแล้วก็ซื้อมาของพี่พิมพ์ด้วยเอ้าหลุดอีกแล้ว นึกว่าสงกรานต์
ไว้ที่ไหนคะ สาม
กลัว
อ๋อ น้
มาทุกคน เซตนี้เนาะก็เป็นเซตหนึ่งที่ขายดีมากแต่ก็ยังกลับ
สั่งมาส่วนหนึ่งกลัวไม่พอไงก็เลยมาซื้อมาเพิ่ม
กลับมาเชียร์เซตนี้จริงๆเซต
เดี๋ยววันอื่นมีอีก เดี๋ยวใส่อีก
เซต เซตเนี้ย
เขียนไปเรื่อย เราใส่ได้ทั้งเดือน
เป็นเซตที่ใครก็ตามที่เพิ่งเข้ามานะครับสวัสดี สองพันห้าร้อย คน
เย
เซ้ตเนี้ยเป็นเซตที่ถูกที่สุดตั้งแต่เคยขายมาเลยพูดจริง
อะไรเหลืออันเดียวอ่ะกันแดด
สองพันสองร้อยหกสิบหก
หลุดมา
น่าจะหลงมา
บาท สองร้อยหกสิบหกบาททุกคนจะได้อันเนี้ย สองกระปุกราคามันเด้งไปที่
ตกชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามสิบสามบาท
อืม
ถูกมาก ถูกมากโฟมล้างหน้าหนึ่งแถมหนึ่งแต่ใครกดอันเนี้ย
ราคาดี
กดไปก่อนจริงๆจะบอกว่า ปกติอ่ะตัวละสองร้อยสี่สิบเก้าบาทเนาะหนึ่งอันสองอันนะห้าร้อย ตอนโปรถูกๆก็ต้องสามแปดเก้าอ่ะ นี่สองหกหกอ่ะไม่เคยขายราคานี้มาก่อนเลยเพิ่งเคยขายวันเนี้ย ตัวเนี้ยเป็น hyaluronic acid บวก ceramide และบวก cica ด้วยนะก็คือใบบัวบกช่วยลดทั้งการอักเสบ ความชุ่มชื้น
ๆเก็บนอนข้างล่างแล้ววันนี้
และทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น
อยู่เฉย
อันนี้เออให้อยู่ข้างล่างอันนี้คือเลเรตินอล
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ขึ้นไปไง
งั้นวันนี้ตอนอาบน้ำบุ๋มเข้าเข้าไว้ห้องน้ำด้วย
ได้
อันนี้เป็นเรตินอล
เขานอนอยู่
ซึ่งเรตินอลช่วยเรื่องริ้วรอยนะเป็นตัวหนึ่งที่แบบนักวิทยาศาสตร์
เขาเรียกไปให้
คนที่ทำสกินแคร์หรือแม้กระทั่งเคาน์เตอร์
เขาจะยาว
ไม่
แบรนด์ยอมรับว่าเรตินอลช่วยเรื่องริ้วรอย
เขาจะได้เข้าไปนอนในนั้นไง
เอาเชือกมาจะล็อกมันไว้ข้างๆเลย
จริงๆมันเกิดจากอนุพันธ์ของวิตามิน เอ ที่ซึมลงไปในผิว
มันจะได้ไม่ข้ามหาพี่พี
และจะทำให้ผิวฟูมากขึ้นและทำให้ริ้วเล็กๆจางลงตัวนี้ตัวนี้ทาได้เฉพาะกลางคืนนะเพราะว่าทาปุ๊บห้ามโดนแดดห้ามโดนไฟ
เชือก
และอาจจะระคายเคืองบ้างเอาไปผสมกับ
พี่เคยล็อกไม่อยู่
moisture ตัวนี้ใช้เช้าเย็นได้เย็นใช้ตัวนี้แล้วค่อยใช้ตัวนี้ก็ได้ถ้ากลัวระคายเคือง
เชือกสีชมพูอยู่ข้าง
อาทิตย์แรกใช้วันเว้นสองวันอาทิตย์ถัดมาใช้วันเว้นวันและอาทิตย์ต่อไปใช้ทุกวันได้เลยนะ
ข้างที่ปรับอากาศ
สิบเจ็ดปีใช้ได้เฉพาะตัวนี้ครับ
ใช้เฉพาะสีฟ้าสีส้มเหมาะกับคนที่มีอายุหน่อยหรือว่าต้องการลดเรื่องของริ้วรอยค่ะ
ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นผิวแข็งแรงเช้าเย็นได้ตัวนี้ช่วยเรื่องริ้วรอยเป็นหลักเรตินอลตัวขายดีตลอดกาลของปาปาฟิวกดได้เลยสามสิบมิลลิลิตร ราคานี้จริงๆเหมือนราคาแบบ ราคาได้ชิ้นเดียวอะแต่มันได้สองชิ้นนะ กดได้เลยอย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นราคาดีสุด ยี่สิบแปดนี่ยังไม่มีอายุคุณเนย
ช่วยเรื่องกระไหม
ช่วยเรื่องกะไม่ใช่ตะกร้านี้
กระต้องเอาเป็นห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
ตะกร้าสามครับ กะต้องเอาตะกร้าสาม
ฝ้ากระ
กดกดกด
พี่ปูหนาวจะตายอยู่แล้วเห็นไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปอันอื่น กดได้นะครับ
คิดดูสิ ที่ออกที่ที่นวดเรายังเป็นแบบไทยๆเลยพี่เก่ง
อืม
เป็นสิวผดแนะนำหน่อยอายุยี่สิบเอ็ด
บนหน้าเหรอครับ ก็มันเกิด มันน่าจะเกิดจากแพ้ป่ะสิวผดอะ
แพ้
อะไรสักอย่างอะ
เป็น อาจจะเจอแบบพวก พี เอ็ม สองจุดห้ามา
พี่เห็นซื้อตะขอมาดูหรือยาพี่
เออเออแล้วไม่รู้ ที่ไว้ล็อกอย่างเงี้ย หนุ่มซื้อมาไงเอ๊ะหรือเขาให้หนูมานะเขาให้ ไปงานโอท็อปแล้วเขาให้ กันแดดใหญ่มีโปรไหมราคาในตะกร้าคือราคาโปรปะ
โอ้แล้ว
โปรแล้วค่ะ
ปกติห้าเก้าเก้า ใส่แว่นก็เหมือน อยู่ในซีรีส์เลย คุณเลขาครับ
ชิมไหมคะ
คุณเตรียมอาหารอะไรให้ผมเนี่ย
หนูไม่ได้ซื้อ นู่น คนทางนู่น
มันไม่ work เหรอคะ
คุณเตรียมมาม่าให้ผมกินตอนกลางวัน
ตะกร้าไหนใช้แล้วมีแฟนครับพี่บุ๋มทุกตะกร้า
เพราะว่า จะดูดีขึ้น
เราจะหมดตังค์แล้วเราจะรู้สึกว่าไม่อยากมีแล้วแฟน กดพี่พีทอ่านหน่อย
กรดไกลโคลิก
ผมเอานี้
ใช้ได้ทุกคนไหมคะใช้เวลาไหน
เอาไว้รอบตัวมันจะได้แบบไม่รัดคอมัน
อืม
มันช่วยให้เซลล์ผิวผลักอ่ะกรดไกลโคลิกครับ
น่ารัก
ของพี่โก้พี่โก้ไง อ่ะ
<coughs> เห็นไหมเนี่ย
ให้กระเป๋ามัน
นี่ป้องกัน คุณในยามทุกยามโสม
เขา
ผมจะล็อกไอ้เป็ดเอาไว้
จะล็อกไว้เขาต้องให้เขาเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะ
น้องให้อร่อย
เดี๋ยวเขาฉี่ที่นอน
อืม
ผมก็ได้ดีไง
ต่ออ่ะ
ฉันเชื่อว่าเธอคนที่อยู่บนฟ้า
ไปให้ต่อ
ทุกกาลเวลาไม่เคยจากไปไหน ไม่มี สิ่งใด มาพาใจของเขา หรอ ใครจะทำโทษที่ดู ใช่หัวใจ
ตัวไปไหน ทำงาน
ฉัน ว่าเธอ
ทำงานกองอืมกองนางงาม
ยังคงรักเธอรักมันเนี่ย
กันแดดต่างกันทุกไซส์ครับ
เพลงฟังทั้งวันจะบ้ามันขึ้นมันขึ้นฟีดหนูไม่หยุดแล้วหนูก็เป็นบ้าไปหมดแล้ว
คนท้องใช้ตัวนี้ไม่ได้
พี่เก่งคะ
เดี๋ยวไปเวียงจันทร์จะซื้อมาสักสามถุง
เดี๋ยวนะกินก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวอธิบายต่อแป๊บนึงนะครับ
หลุดจะไม่ หลุดจะไม่รู้จะหลุดยังไงแล้วตอนนี้ มันยังไงอ่ะเนี่ยได้ละ เนี่ยร่วงว่าที่ไหนไม่รู้
หนาว
อร่อยอ่ะ อร่อยเหมือนมาม่าเด็ก เปรี้ยว จริงๆอะของกินเนี่ยรวมแบรนด์อ่ะพี่ปูลิตเติ้ลกุ๊ก มีบะหมี่สำเร็จรูปมาขายเด็กขายดีมากมีคนอยากได้ครับ
ได้
เพราะว่า
ไปอยู่
เพราะว่ามัน
บอกได้เลยค่ะอยากได้อะไรเพิ่มเติม
ทุกคนอยากได้ลิตเติ้ลกุ๊กอีกไหม
เออ
จริงๆทุกคนก็ต้องมาบอกอ่ะบางทีแบบ
ว่าอยากได้อะไรวันนั้นเอาวิตามินมาร์กต่วนมา
ใช่ทุกคนบอกมาพี่ก็เลยไปเอามา
กดกดกันเยอะมาก
หนาวอีกแล้วอะอะไรอะ
น้องเหรอ
อะไรอะ หนาว
อ้าว
พี่หนูหนาวอีกแล้ว
แม่นางแม่นางปลดทีละชิ้น
แม่นางอย่าเพิ่งรีบร้อน
หนาวอีกแล้ว
คืนนี้เรายังมีเวลา
เวลาอะไรเอ่ย คนสมัยก่อนหน้าหนาวเขาไม่หนาวหรอ
เขาก็เขาก่อไฟไง
ฮะ โอ้ตาย
อยากได้ครีมขาวหน้าใสใช้ตัวไหนใช้ตะกร้าสามเลยครับ
คนสมัยก่อน ก่อไฟเอา
งาดำด้วยค่ะ
นอนด้วยบ้าน หลังคาหญ้า
งานรำมาสิ้นเดือนนี้นะครับ
อืม
บุ๋ม
อะไรบ้างนะงาดำใช่ไหมปกติว่าบูบอก
บุ๋ม
จ้า
แล้ว ลิตเติ้ลกุ๊กเอาไหมอ่ะ
บะหมี่ เอา
ก็น่าเขาใส่มาให้ฝั่งหนึ่งอะ
ชุดแก้ฝ้า
แล้วก็สองค่ะ
ตะกร้าสาม
สอง
หมดเลยค่ะ
นี่ไงหนึ่งสองสามนะ
นั่นเนื้อก้ามันเขียนติดอยู่ที่สองค่ะ
ตะกร้าห้าเจ็ดเจ็ดอะครับ ที่เขียนว่าลดจุดด่างดำ
ใช่ไหมได้ไหมคะ ขอถ่าย บอกคนนี้มา
ได้เลยครับ
เขาเขา เขาอยากเห็นคอมเมนต์ว่าคนรอจริงๆ
หา ใครอยากเห็นคอมเมนต์
เอเจนซี่
นี่คำนี้ พิมพ์
งาดำ
โอเค
นี่
สาวน้อยร้อยโลก
ได้ละ
นี่นี่นี่
แป๊บนึงนะครับทุกคน
เราจะทำอะไรเราต้องมีหลักฐานครับผม เราไม่ใช่ว่าพูดลอยๆ
ครีมทารอบดวงตา